ฮัลโหลก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะ วันนี้มาอยู่กับผม Bitonger อีกแล้วนะ ใน Final Fantasy VI Advance นะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กันบนเรือเหาะสุดยอดในตำนานนะฮะ เราจะต้องไปต่อกันแล้ว ก็ขอโทษที่ห่างหายกันไปพอสมควรนะฮะ กับFinal Fantasy 6 นะฮะ ก็โอเควันนี้ก็กลับมาต่อแล้วนะฮะ มา เรามาดูกันดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะฮะ นี่ เซเซอร์บอก ไงก็เพราะจักรวรรดินั่นแหละ การค้าของฉันถึงได้รุ่งเรืองขึ้นมา อ้าว ไม่ใช่แค่คุณหรอกนะ แต่หมู่บ้านและเมืองมากมายกำลังถูกจักรวรรดิยึดครองนะ จักรวรรดิน่ะกำลังใช้อำนาจเวทมนต์ในทางที่ผิดเพื่อยึดครองโลกให้เป็นของตน ประเทศของฉันเองก็เป็นพันธมิตรที่ดีกับจักรวรรดิมาตลอด แต่ว่า ตอนนี้ ฉันได้ยกเลิกข้อตกลงนั่นแล้ว ข้าน้อยเองก็สูญเสียครอบครัวและสหายเหมือนกันนะครับ จักรวรรดิงั้นเหรอ คุณเองก็เกลียดจักรวรรดิเหมือนพวกเรา ดังนั้น ดูดีๆแล้ว เธอที่สวยกว่ามาเรียซะอีกนะ เอ๊ะ เอาหน้าแดง <laughs> หน้าแดงเฉยเลยฮะ เอาละ เธอ เซริส มาเป็นผู้หญิงของฉันสิ แล้วฉันจะยอมร่วมมือด้วยก็ได้ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนก็แล้วกันนะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิ พูดเองเออเองแบบนั้นน่ะ อ้าวไอตาล็อกขึงหรือเปล่า เข้าใจแล้ว เอาล่ะ ตกลงแล้วนะ อ้าว แต่ว่าต้องมีเงื่อนไขหน่อยนะ อ้าวอะไรทำไมเขาหน้าแดงกันทั้งสองคนครับ <laughs> เรามาโยนหัวก้อยตัดสินกันเถอะ ถ้าออกหัวแล้วก็คุณจะต้องร่วมมือกับพวกเรา แต่ถ้าออกก้อยแล้วก็ฉันจะยอมเป็นผู้หญิงของคุณ วิธีนี้ดีพอไหมล่ะพ่อนักพนัน โอ้ เข้าท่าดีนี่ ฉันตกลง เฮ้ยเอ๊ะจะดีเหรอ เซริส ถ้าเธอต้องเป็นผู้หญิงของหมอนั่นขึ้นมาจริงๆแล้วก็ เจ้าจะยอมให้มันทำแบบนั้นกับเจ้าจริงๆเหรอครับ ครับเขาจะทำอะไรครับ โอเคไหม อ่ะอ๋อโยนเหรียญนี่เองนะฮะนึกว่าทำอะไร แล้วไงฮะ แล้วไง ฉันเป็นฝ่ายชนะ ดังนั้นตามสัญญา คุณต้องร่วมมือกับพวกเราแล้วล่ะนะ เป็นของที่ยอดเยี่ยมมาก นี่เป็นเหรียญที่มีแต่ด้านหัวนี่ เพิ่งจะเคยเห็นนั่นเนี่ย อ๋อ ที่จริงใช้วิธีการนี้เองนะฮะ การหลอกลวงน่ะ ก็เป็นหนึ่งในการพนันไม่ใช่หรือยังไง พ่อนักพนัน ใช้วิธีที่ชั่วร้ายแบบนี้ก็ได้ ฉันละนับถือเลย ชักชอบเธอมากขึ้นทุกทีแล้วสิ เอาละ ฉันจะยอมร่วมมือด้วยก็ได้ ไม่ได้ตื่นเต้นมาตั้งนานแล้วสิ พนันเป็นตายต่อต้านจักรวรรดิแบบนี้น่ะ โยนเหรียญกลับไปนะ ขอใช้ชีวิตของฉันต่างชิป พนันกับพวกนายก็แล้วกัน อ๋อ เขาลงเรือลำเดียวกับเราแล้วใช่ไหมฮะ พูดอย่างนี้ สบาย มีเรือแล้วงานนี้ แล้วไงฮะ เอาตายแล้ว เรือเหาะโทรมๆแบบนี้น่ะจะบินไหวไหมนะ ไม่ตกแน่เหรอ แหม มีพูดเหน็บนะฮะ สงสัยจะยังไม่หายโกรธ เรื่องเซริสหรือเปล่า เวลาจะตกนะ ยังไงก็ต้องตก ชีวิตก็คือการร้อยเรียงของการพนัน เพื่อเอาชนะโชคชะตาเท่านั้น เรือลำใหญ่ขนาดนี้น่ะ ถ้าบินผ่านน่านฟ้าจักรวรรดิคงสะดุดตาเกินไปแน่ เอาเป็นว่าเราจอดออกห่างไปหน่อยก็แล้วกันนะ เพื่อไม่ให้พวกนั้นรู้สึกตื่นตัวก็แล้วกัน เอางั้นก็ได้นะ ฉันจะคอยอยู่ที่เรือก็แล้วกัน เวลาต้องการการบินจะได้ออกได้ทันที คือเขาจะไม่ไปกับเราด้วยใช่ไหมครับ มาแล้ว เรือเหาะ กลมนี่ก็โดนัทเนี่ย <laughs> หิวเลย <laughs> ล้อเล่นนะฮะ ล้อเล่น ล้อเล่น <laughs> แล้วไง กว่าจะถึงโอ้รอหน่อยแล้วกันนะฮะ แต่โอ้ถึงแล้วนะรอบนี้ถึงแล้ว เอ้าแล้วนี่หมู่บ้านอะไรฮะเนี่ย อ่ะหมู่บ้านอันบรูค โอ้มีทหารจักรวรรดิด้วยนะฮะเนี่ย จงเชื่อฟังจักรวรรดิซะ ขอบคุณมาก นี่คือเมืองท่าอันบรูคเป็นเมืองที่ถูกจักรวรรดิยึด โอ้โหดูสภาพแบบ ทรุดโทรมมากเลยฮะ เขายังขายของอยู่อีกหรือเปล่าเนี่ย อ๋อยังมีนะฮะโอเคเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เราก็มีตังค์แล้ว โอเคเราลองไปหาข้อมูลดูในเมืองก่อนแล้วกันนะฮะว่าเราควรจะไปไหน ฮัลโหล ลือกันว่ามีบางอย่างสำคัญมากอยู่ทางตะวันออกของทวีปนี้น่ะ จักรวรรดิสร้างจุดสังเกตการณ์ขึ้นแล้วไม่ยอมให้ใครเข้าไปที่นั่นเลยอ๋อผมว่าเราต้องไปที่นั่นแน่เลย ถ้าไม่จ่ายสินบนให้พวกทหารเมืองนี้ก็ค้าขายไม่ได้หรอกนะฮ่อฮ่อฮ่อแค่นี้แหละ ถ้าขัดขืนแล้วก็เจอดีแน่ ผับนี่เขามีพวกให้เราไหมฮะ มาดูสิ มีอะไรให้เราบ้าง เห็นว่าทหารจักรวรรดิน่ะจองผับนี้ไว้แล้วนะ หน่อยแน่ผู้จักรวรรดิตามใจชอบเลยนะ แปลว่าข้างบนมี เดี๋ยวเราลองเดินไปทางนี้ดูนะฮะ นี่โรงแรมโอเค แล้วหมอนี่ล่ะฮึบ ฉันเป็นนักวิจัยสัตว์ประหลาด พวกสัตว์ประหลาดที่อยู่ทวีปนี้แพ้ทางเวททั้งนั้นแหละ อ๋อ แปลว่าเราต้องใช้เวทจัดการกับเขาใช่ไหมฮะ ทางนี้ไปไม่ได้นะฮะ โอเค โอเค ลองคุยกับหาข้อมูลกับแป๊บนึง เห็นว่าที่ทเชนทางเหนือกับมารันดาทางตะวันตก มีอาวุธกับเครื่องป้องกันดีๆขายนะ อ๋อทเชนกับมารันดาเหรอฮะ ต้องออกไปแล้วสิ โอเค ไปทางขวาก่อนก็แล้วกันนะฮะ เห็นเขาบอกว่ามีป้อมปราการอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่แต่ โอ้ หมานี่อีกแล้ว กับไวเวิร์นนะฮะ ใครเนี่ย อ๋อโอ้ย ตีแรง เอ้ย เดี๋ยวใครเอ็นยังไม่ฟื้นชิบหายลืมแล้ว เวทมนต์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 เอากิเลนไป เอา เผื่อจะชุบชีวิตตัวเองได้นะฮะ เซริสก็เวทมนต์อีก น่าจะเข้าโรงแรมก่อนนะเมื่อกี้ ชิบเป่งแล้ว ชิบหายแล้ว เอ้ย โอ้โห ตีแรง เอาตีไปเซริส ใช้กลไกนะฮะ ใช้ปืนพิษ ปืนพิษ เขาบอกว่าสัตว์ประหลาดที่นี่แพ้เวทกันทั้งนั้นนะฮะ เราต้องไป เติมของเราให้เต็มก่อนแล้วล่ะ สงสัย เฮ้ยจ้า อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย แบบนี้ไม่ดีแล้ว not good not good ใช้เวทเลย ใช้ไฟ แล้วก็ เวทนี้ใช้ไม่ได้ละ ตีเฉยๆก็ได้ อู้ เฮ้ย เก่งนะฮะเนี่ย เอาจริงๆ อุ้ย เฮ้ย เก่งว่ะ ชิบหายแล้ว เอาไงดี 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 เอาโอเค อันหมู่ โอเค อันหมู่ก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะแย่เอาเลื่อยยนต์ตีไปสักตัวหนึ่งก่อน แล้วก็ล็อกก็โจมตีอัดมังกรไปนะฮะ โอเค โอเค พอไหว พอไหว เลื่อยยนต์แล้วจ้า จ้า ตาย ตาย โอเค ดีที่เอาเลื่อยยนต์มานะฮะ โอ้ย มันตีแรงมากเลยนะเนี่ย เอาเลื่อยยนต์ไปอีก โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว โอเค เลื่อยยนต์โอ้ย ตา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  โอ้โห ไม่ตาย ตายแล้ว โอเค โอ้ เอาไงดีวะ กลับหมู่บ้านก่อน โรงแรม โรงแรม ดูเหมือนว่าเซริสจะลืมใส่ของนะฮะ เนื่องจากว่าไปปลอมตัวมาคราวที่แล้วนะฮะ โอเค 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 ได้เวลาไปใหม่ สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไปนี่ไง เมือง โอ้โห จุดสังเกตการ ผาผนึกมาร เดี๋ยวนะ ข้างในนี้ เรามาเดินเล่นอย่างนี้ได้เหรอ ข้างในนี้มีอะไร แล้วผมลงมาทำไมวะ ล็อกกุญแจอยู่อีก อะไรวะ ชีวิตนี่มัน ไม่เคยง่ายนะฮะ ลองถามเขาดูสิ อะแต่ เดี๋ยวสิ คุยนี่คือต้องสู้เลยเหรอ โอ้โหเรือยนต์ โอ้เรือยนต์นี้ยังแรงไม่เปลี่ยนเลยนะฮะ มาตีกันก่อนเลยฮะ โอเค โอ้โห รอด รอด level up ด้วย เอ้ย โดนไล่ออกมาจนได้ อ๋อ คือต้องห้ามคุยกับใครใช่ไหมฮะ ได้เลย ของถนัดอย่างนี้ เออจะ กำลังบอกว่าของถนัดเลย แฮ่ โอ้โห รู้สึกว่าศัตรูตัวตอนหลังๆนี้จะตึงมือค่อนข้างตึงมือนะสำหรับผมเนี่ย หรือว่าเราต้องไปหาอาวุธดีๆ ทางซ้ายมืออย่างที่เขาบอกก่อนครับ แล้วค่อยมา เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยชอ โอเค โอเค ได้ โอเค เรียบร้อยนะฮะ โอ้ เดี๋ยวไล่ออกมาจนได้ คือต้องห้ามถูกเขาเลยใช่ไหมฮะ เรามาลองกันใหม่ดีกว่า ไปทางนี้ โอเค ไปทางนี้ เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวไปทางนี้ เอ้าจะ นี่คือเจอต่อหน้าเขานี่ต้องเจออยู่แล้วหรือเปล่า หุ่นยนต์เกราะยักษ์ หมัดเหล็ก โอ้โห แรงแรงแรง อู้ 200ใช้กิเลนก่อนเลยครับ กลไกใช้เป็น เลื่อยยนต์ไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวใจเย็นกิเลนอย่าเพิ่งบังจอ เชิงดาบ เอาท่าไม่ตายสุดยอดไปพี่จ้า ดาบผนึกเวทก่อนเลยแล้วกัน เพราะผมว่าหุ่นยนต์พวกนี้มันเป็นเวทยนต์ยังไม่น่าจะใช้เวท เอ้ย ล็อกจำท่าเคอันได้แล้วดีมาก กลไกเลื่อยยนต์ตีไป ไหน มาเลื่อยยนต์ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เชิงดาบ เอ้ยชิบ อู้ โอเค ยังดีนะฮะที่เป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆใช้ดาบผนึกเวทสามารถผนึกได้นะ กับพวกเครื่องจักรยนต์พวกนี้นะฮะ ไม่ใช่เครื่องจักรยนต์สิเวทยนต์ โอ้แต่รอบนี้มันยิง missile ว่ะโอ้โอ้โอ้เกือบเกือบเกือบ โอ้โอ้ตีมันตีมันตีมัน เยี่ยมโอเค ว้าว ว้าว เฮ้ย เอาอ๋อ ไม่ไหวจริงด้วยฮะ ต้องกลับไปก่อนละ โอเค โอเค กลับเมืองก่อนนะฮะ ฮึบ โอเค ก็ถือว่าการบุกไปครั้งแรกไม่สำเร็จนะฮะ โอเค โคตรแย่ <laughs> ผมมาแล้ว มา โอเค มันมีเหมือนมีอะไรด้านบนอยู่อะ เมืองทางด้านซ้ายนี่คือตรงนี้หรือเปล่าฮะ อ๋อ นี่ขึ้นทางนี้ ขึ้นทางนี้ นี่ทางตรงนี้หรือเปล่า โอ้ จะเกือบถึงแล้ว มา ตัวเดิม ตัวเดิมเราไม่กลัวนะฮะ เรารู้วิธีสู้กับพวกนายละ เราไม่กลัวละ โอเค โจมตี เวทกิเลนไม่ต้องละ โอ้โห กลัว ผมนี่กลัวท่านี้มันมากเลยฮะ ท่าพายุเมื่อกี้แรงมากเลย อ๋อ โอเค รอบนี้ง่ายเลยนะฮะ โอเค ล็อกได้ จำพอยต์โซน่าได้นะฮะ ดีมาก อันนี้หรือเปล่าเอ่ย ฮึบ เอ้ย นครหลวงจักรวรรดิเวกเตอร์ เดี๋ยวดิ เรามาจักรวรรดิแล้วเหรอ อ้าว อ้าว ก็คือตรงนี้คือจักรวรรดิใช่ไหมครับเนี่ย ลองคุยดูแล้วกัน ไม่เห็นเจ้านั่นเลยแฮะ รีบหลบไปทางนั้นเร็ว ทางไหนวะ ศาสตราจารย์ซิดแห่งศูนย์วิจัยเป็นอัจฉริยะ ท่านสอนลูกฉันให้ใช้เวทมนต์เคอันได้ด้วยล่ะ อ๋อ แปลว่าตรงนี้เป็นจักรวรรดิที่เราจะต้องมาหรือเปล่าฮะ ใช่แล้วเหรอ โอเค เห็นว่านายพลหญิงเซริสแปรพักไปอยู่ฝ่ายรีเทิร์นเนอร์แล้ว ทั้งที่พวกนั้นไม่มีทางชนะเราแท้ๆ อ๋อ นี่คือเมืองจักรวรรดิแล้วนะฮะ โอเค งั้น part นี้เราก็ขอพักไว้เท่านี้ก่อนนะฮะ ก็ขอเป็น part สั้นๆแล้วกันนะ part นี้ สำหรับการบุกมายัง จักรวรรดิ โอเคนะฮะ ก็ถ้าชอบอยากดูต่อ อยากรู้ว่าเรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไง ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะฮะ หรือว่าจะคอมเมนต์อะไรก็ได้ ไปที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะ งั้นก็โอเคนะฮะ งั้นวันนี้เราก็พอกันแค่นี้ก่อนนะ งั้นไว้เจอกันใหม่ part หน้านะ See you again วันหน้า next time นะ ท่านผู้ชมทุกท่าน บ๊ายบาย เย้